อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง
เอา วันสวัสดีเมีย <laughs>
สวัสดีครับคุณเมียติ
อืม
อ้าวก็สวัสดีนำกันละคะแนนเนาะ
อืม
กันเมียก็คะแนนหนึ่งพุ่นเด้เขาว่านั่น
อืม
เอ้ยมื้อนี้เฮ็ดเบิดมื้อแล้ว ทั้งสร้างคลิปทั้งสร้างสารพัดเฮ็ดละเอียดจังมื้อนี้ ครับ นั่งเฮ็ดอยู่ในห้องนี่ล่ะเทิงอบเทิงเอาเจ้าของนี่ล่ะผิวก็งามขึ้นอยู่ช่วงนี้ จากหน้าดำๆไปเฮ็ดให้ก็ขาวขึ้นมา เสียอย่างเดียวก็หัวล้านเพิ่นอยากเหลี่ยมขึ้นเรื่อยๆอยู่เนี่ย เพิ่นว่าโอ้ยเนาะนานมีเงินมีทองเถอะเนาะซั่นดอก หาได้ไปปลูกผม ทอผมจักหน่อยนี่นะความหวังเนี่ยซั่นดอก ครับมื้อนี้โทรศัพท์ก็ ติดๆขัดๆเอ่อได้มาล้างขยะตัวครับล้างไฟล้างหยังเขาไว้ไฟสกปรกอิหยังเขานั่นแหม เออมันหลายๆตัวเราต้องล้างทุกมื้อเด้อบัดใดเราเล่น ไอ้เป็นนักครีเอเตอร์นี่ครับเราสร้าง เรียวสร้างอิหยังต่างๆสร้างโพสต์สร้างหยังสร้างคอมเมนต์นี่ล่ะ ขยะมันสิหลายมากเลยครับล้างจนละเอียดเออล้างออกแล้วไคแน่ตัวบัดนี้ จึงอยากบอก พี่น้องนำกันเนาะครับเนาะอืม ว่าลางคนก็สิเล่นอย่างเดียวบ่ครับผู้บ่ฮู้นั่นล่ะไป มันถึงได้อืดเนาะอืมเป็นเฮ็ดนำเขาอยู่ดอกครับศึกษาเบิ่งดีๆนะครับเนาะ ครับมันมี